คุณแพนเค้ก เขมนิจครับอัปเดตเรื่องของสุขภาพร่างกายกันหน่อยหลังจากที่ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยนะครับก็ถือว่าตอนนี้อาการโดยภาพรวมเนี่ยดีขึ้นแต่ว่าคุณหมอบอกว่าต้องระมัดระวังเรื่องของอาการแทรกซ้อนที่อาจจะมีได้นะครับ หลังจากที่นางเอกสาวคุณแพนเค้ก เขมนิจนะครับประกาศว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่นะครับล่าสุดเนี่ยเธอก็ได้ออกมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งบอกว่าครอบครัวของเธอเนี่ยติดเชื้อโควิดทั้งหมด 8 คนด้วยกันนะครับและทุกคนเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนอาการป่วยของคุณแพนเค้กเองนะครับตอนนี้เนี่ยที่ปอดแล้วก็ผลเลือดเนี่ยออกมาเป็นปกติหลังจากที่วันแรกมีไข้สูงแล้วก็มีอาการไอมีคัดจมูกแล้วก็เริ่มมีน้ำมูกโชคดีที่คุณหมอบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาการดีขึ้นแล้วแต่ทางคุณหมอบอกว่าต้องเฝ้าดูอาการทุกวันเพราะว่าอาจจะเกิดอาการแทรกซ้อนได้ เธอก็ยังได้ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้โอ้โหล้นหลามทีเดียวแล้วก็ขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยขณะที่สารวัตรหมีแฟนหนุ่มของคุณแพนเค้กนะครับผลการตรวจออกมาเป็นลบก็คือไม่พบเชื้อแต่ว่าแน่นอนครับต้องปฏิบัติตามมาตรการก็กักตัว 14 วันตามมาตรการการเฝ้าระวัง